บอกเลยนะคะ ธนบัตรรุ่นนี้นะคะ ยังไม่มีราคา อันนี้รุ่นที่ 17 รุ่นที่ 16.5 นะคะ รุ่นนี้นะคะ นำไปใช้จ่ายได้ปกติเลยนะคะ ยังไม่มีราคารับซื้อเนี่ยค่ะ เป็นธนบัตรที่ใช้จ่ายได้ปกติ แต่ถ้าท่านจะเก็บก็เก็บได้ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิดไม่ดีค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึก เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะคะ ดี แต่ของป้านาถนะมีป้านาถแลกไว้เป็นแหนบ แหนบหนึ่งก็คือ 100 ใบ ไม่ได้ของป้านาถนะเก็บไว้ไม่ได้ว่าเก็บไว้เพื่อขายนะคะป้านาถเก็บไว้ทำไมรู้ไหม คือช่วงเทศกาลออกพรรษาช่วงงานกฐินนะคะป้านาถก็จะได้รับซองกฐินป้านาถก็จะทำบุญตามวัดต่างๆ มีอยู่วัดหนึ่งที่ป้านาถชอบทำมากท่านลากฐินนะคะป้านาถก็จะขอซองเข้ามาอยู่ประมาณ100ถึง200ซองทุกปีค่ะเขาจะส่งซองมาป้านาถก็จะเตรียมแบงค์เนี่ยค่ะแบงค์50ป้านาถว่ากำลังดีถ้า100หนึ่งหนักไปเนาะป้านาถก็จะเตรียมไว้เนี่ยค่ะ50 บาท ใส่ซองกฐินแต่ถ้าหาไม่ได้จริงๆป้านาถเตรียมของรัชกาลที่9นะคะใส่แบบนี้ถ้าหาไม่ได้จริงๆไม่ครบป้านาถก็จะเอาแบงค์100ใส่บ้างแบงค์20ใส่บ้างสลับกันไปนะคะแต่ก็จะพยายามให้อยู่ในราวๆ50 บาทโดยประมาณค่ะเพราะว่าถ้า20 บาทนี้ก็จะน้อยไป100หนึ่งถ้าเยอะๆหลายๆซองก็จะเยอะไปอะไรประมาณนี้นะคะทำตามกำลังแหละนะคะกำลังมีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ รุ่นนี้นะคะที่มีราคาซื้อขายมีนะคะแต่ไม่เยอะจากเมื่อก่อนเคยขายกัน 400-500 บาทไม่ใช่รุ่นแบบนี้นะคะจะเป็นลายน้ำสมเด็จย่าค่ะที่ตรงนี้ที่เขียนว่าพระศรีนครินทราบรมราชชนนี90 พรรษาตรงนี้เขียนเลยค่ะ90 พรรษาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีแล้วลายน้ำถ้าส่องดูก็จะเป็นสมเด็จย่านะคะรุ่นนั้นก็ยังพอมีราคาอยู่นะคะปัจจุบันแต่ไม่เยอะนะคะไม่สูงไม่สูงใหม่ๆ UNC ก็ซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณไม่เกิน60 บาท 55-60 บาทเท่านั้นค่ะเท่านั้นจริงๆราคาปัจจุบันนี้นะคะเนี่ยค่ะป้านาก็มาอัปเดตราคาให้ทุกคนได้รับทราบกันไม่ต้องเชื่อป้านาทั้งหมดนะคะเช็คเลยเช็คร้านอื่นก็ได้เช็คที่ไหนก็ได้แต่อย่าไปเชื่อมิจฉาชีพนะถ้าไปเจอเผอิญว่าอยากเช็คอยากไปรู้ไปกดเข้าไปถ้าเขาให้โอนเงินก็อย่าไปโอนก็แค่นั้นนะคะจะเป็นมิจฉาชีพหรือจะเป็นคนปกติใครก็ตามการซื้อขายต้องไม่มีการโอนเงินใดๆทั้งสิ้นต้องไม่มีการโอนเงินให้ผู้ซื้อเอางี้กะผู้ซื้อต้องโอนเงินให้ผู้ขายนะประเทศไหนในโลกนะคะที่ผู้ขายขายของแล้วต้องเสียเงินด้วยขายของแล้วต้องไปโอนเงินให้ผู้ซื้อไม่มีนะคะไม่มีจำไว้เลยนะคะไม่มีที่ป้านาบอกตั้งสติก่อนเสียสตังค์นะคะป้านาจะพยายามทำคลิปบอกตลอดเลยว่า ระวังมิจฉาชีพจะหลอกให้โอนเงิน ก็เพียงแต่เราไม่โอน เราก็ไม่ต้องเสียตังค์แล้วเนาะแบงค์แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะป้านาจะมาบอกว่าใช้จ่ายได้ปกติเลยนะคะ ไม่มีราคารับซื้อยังไม่เป็นราคารับซื้อค่ะ อันนี้เมื่อก่อนก็เคยขายได้อยู่นะ ก็เคยได้อยู่นิดหน่อย แต่ไม่เยอะแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่เป็นราคา ไม่มีราคานะคะนำไปใช้จ่ายได้ปกติเลยนะคะธนบัตรตามที่เห็นในภาพนี้นำไปใช้จ่ายได้ปกติ หรือจะเก็บไว้ก็ดีค่ะ เก็บไว้ก็เท่ากับเราเก็บเงินสดไว้กับตัว เท่ากับเรามีเงินสดนะคะ เก็บไว้ก็ได้ ไม่เสียหายอะไรดีสินะคะ ยิ่งเก็บเยอะยิ่งมีเงินเยอะใช่ไหมคะ เงินสดค่ะ แต่ถ้าจะเก็บไว้เพื่อขายเอากำไร ก็ต้องรอเวลาหน่อยเนาะทุกวันนี้ไม่เป็นราคา รอหน่อยนี่หน่อยถึงไหนป้านาก็ไม่รับปากไม่การันตีนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์เขาเปลี่ยนแปลงรายวันตลอดขึ้นลงไม่แน่นอนเนาะ